สวัสดีครับ นี่คืออัปเดตล่าสุดมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม คู่ที่สอง อภิเดชเฟียสปทุมเจอกับจักรชัยสจเล็กเมืองนนท์ ร้อยยี่สิบสาม อภิเดชนะ มวยในรายการ สิบเจ็ด จากขอนแก่นขณะที่จักรชัยวันนี้มาแทน สิบแปด จากพิจิตร สามฟอร์มล่าสุดอภิเดชแพ้ยอดกิติทอเทพสุทิน ชนะนอกยกสามยอดกิติทอเทพสุทิน สุดท้าย แพ้ชาละวันเงาะบางกะปิ ขณะที่จักรชัยแพ้นอกรวดเลยนะ แพ้นอกยกสองจอมโหดหนุ่มเดินสาย แพ้นอกยกสี่แดนกาหลงสอเดชพันธ์ สุดท้ายแพ้นอกยกสี่หนึ่งภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวง เป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยม ไอ คิว ด้วยกันทั้งคู่ อภิเดชนะ เป็นมวยขวาแข้งขวาหนักแรงขณะที่จักรชัยเนี่ย ฝีมือครบเครื่องแข้งขวาดีหมัดขวาดี เลทเปิดขึ้นมานะเลทเปิดขึ้นมา อภิเดชต่อ ห้าสี่ เลทเปิดขึ้นมาอภิเดชต่อ ห้าสี่ นาทีนี้ อภิเดชไหลไปต่อ สิบเอ็ดแปด ไหลไปนิดเดียวเองอะ เซียนมวยนะกูรูมวยยังเชื่อว่าจักรชัยสามารถมาได้ เลทไหลจาก ห้าสี่ ไป สิบเอ็ดแปด นิดเดียว ไม่ถึงกิ๊กด้วย นิดเดียว เลทเปิดมาอย่างนี้หงแดงมองว่านะ อาวุธ มวยคู่นี้มองว่าเบียดคู่ขี้ แต่หงแดงมองว่าอภิเดชไหลไปนิดหนึ่งสาเหตุที่ไหลไปหนึ่งนิดหนึ่งเพราะว่าอภิเดชนี่เป็นมวยในรายการ เป็นมวยสรีระรูปร่างดีนะอภิเดชนี่สูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นมวยสรีระรูปร่างดี แข้งขวาดี ในนี่เหนียวแน่น ในนี่ถือว่าเป็นทีเด็ด วันนี้เบียดบทเบียดบทมองว่าจักรชัยเหี่ยวไหม ถ้าจักรชัยเหี่ยวเสร็จอภิเดช แต่ถ้าจักรชัยไม่เหี่ยวนะ มีลูกผีจับยัด กรณีที่มีลูกผีจับยัดก็ตัวใครตัวมัน แต่วันนี้หงแดงมองว่ามวยในรายการได้เปรียบ วันนี้เลทเปิดนานะ อภิเดชไหลต่อ สิบเอ็ดแปด หงแดงให้ต่อไปที่ อภิเดชเฟียสปทุม วันนี้เบียดบทเบียดบท จะชนะจักรชัย มวยแทนได้เป็นผลสำเร็จ นี่คือมวยไทยเจ็ดสีคู่ที่สองอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน